วันนี้ ไปนำเอากากมัน สำปะหลังสดมา โคตรถูกเลย วันนี้ไปซื้อกากสดมา กากมันสำปะหลังสดมา โคตรถูกเลย <laughs> เอามาทำเป็นอาหารหมู นี่ ทั้งหมดนี่180 บาท โคตรถูกเลย จะเอามาทำเป็นอาหาร TMR อาหาร TMR ก็คือ อาหารที่ผสมเสร็จแล้ว โดย ใช้อาหารหยาบ บวกกับอาหารข้น ผสมเสร็จ ตามโปรตีนมัน 180 บาท เอามาสู้กับราคาหมู 54 บาท <laughs> เดี๋ยวก็จะขนลงรถ ใส่ถัง หมักด้วย จุลินทรีย์บาซิลัส ตามเดิม ทำการขนลงรถเสร็จเรียบร้อย ใส่ถังหมัก ได้6ถังครับ1 ตัน 200 โล เดี๋ยวต่อไปก็จะเอาไปทำ เป็น อาหาร ผสมเสร็จแล้ว ที่เรียกว่าอาหาร TMR